บริษัทคุณอาจโดนฟ้อง เพราะสัญญาจ้างแค่บรรทัดเดียว
คดีแรงงานส่วนใหญ่ที่ทำให้องค์กรเสียเงิน เสียชื่อเสียง ไม่ได้เกิดจากการตั้งใจผิด แต่เกิดจากสัญญาจ้างที่เขียนไม่รัดกุม และขั้นตอนเลิกจ้างที่พลาดเพียงนิดเดียวค่ะ
หลายบริษัทคิดว่าเอกสารที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ก็ใช้ได้ จนกระทั่งวันหนึ่งถูกฟ้อง แล้วถึงรู้ว่าข้อสัญญาไม่ครอบคลุม หรือขั้นตอนเลิกจ้างไม่เป็นไปตามกฎหมาย อย่างบริษัทหนึ่งต้องเลิกจ้างพนักงาน เพราะผลประกอบการตก แต่ในหนังสือสัญญาไม่มีการกำหนดเงื่อนไขสำคัญไว้ เช่น เรื่องค่าชดเชย การแจ้งล่วงหน้า หรือข้อกำหนดพิเศษสำหรับตำแหน่งนั้น ผลคือเจอทั้งค่าเสียหายและค่าทนายรวมแล้วหลายล้าน
และสถิติจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานบอกเลยนะคะว่า คดีแรงงานใหม่ๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะเคสเลิกจ้างไม่เป็นธรรม ซึ่งส่วนใหญ่สามารถป้องกันได้ตั้งแต่วันแรกที่เซ็นสัญญา
นี่เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องมานั่งคุยกันเรื่อง การวางโครงสร้างสัญญาให้รัดกุม และเทคนิคเลิกจ้างแบบถูกกฎหมาย เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องเอกสาร มันคือการปกป้ององค์กรทั้งระบบ
Omega World Class กำลังเปิดรับสมัครรอบถัดไปแล้วค่ะ ในหลักสูตร Employment Contract and Lawful Termination คุณจะได้เรียนกับผู้เชี่ยวชาญตัวจริง รู้ทันข้อกฎหมายล่าสุด ปรับสัญญาให้ปลอดช่องโหว่และฝึกวางแผนเลิกจ้างอย่างมืออาชีพ เพื่อป้องกันคดีแรงงานตั้งแต่ต้นทาง
ที่นั่งมีจำกัดนะครับ ใครที่รับผิดชอบงาน HR กฎหมาย ผู้บริหาร หรือเจ้าของกิจการต้องรีบจอง เพราะความรู้ชุดนี้จะช่วยคุณประหยัดทั้งเงิน เวลา และชื่อเสียงขององค์กร
สนใจดูรายละเอียดหลักสูตรเพิ่มเติมและสมัครได้เลยที่ omegaworldclass.org ค่ะ
หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดติดตาม Omega World Class ทุกช่องทาง เพื่อรับชมคอนเทนต์อื่น ๆ และติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะครับ EP หน้าเราจะมาพูดคุยกันถึงหัวข้ออะไร รอติดตามได้เลย แล้วพบกันใหม่ครับ